ว่าจะมาเป็นทิชชู่เปียกจะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้า หัวใจสำคัญของทิชชู่เปียกก็คือความสดชื่นนี่แหละนะ ซึ่งแต่ละสูตรก็แตกต่างกันแต่ก็พยายามทำให้เป็นกลางมากที่สุด ส่วนตัวทิชชู่นั้นก็มีอยู่ 2 แบบก็คือผ้าสปันคอตตอนผสมใยสังเคราะห์และเส้นใยธรรมชาติ ทั้ง 2 ชนิดสามารถย่อยสลายได้ แต่แตกต่างกันที่ระยะเวลาการย่อยสลายนะจ๊ะกลับเข้าสู่การผลิตกันเลยนี่ มาเป็นม้วนใหญ่อย่างงี้เลยนะ แล้วก็เข้าสู่เครื่องจักรกันเลยจ้ะในระหว่างไหลไปตามสายพานก็ต้องมีการฆ่าเชื้อในทุกๆ ขั้นตอนนะจ๊ะนี่มั่นใจได้เลยว่าสะอาดแน่นอน และนี่คือไขข้อสงสัยที่ผู้บริโภคถามว่ามันซ้อนกันได้ยังไงนี่ก็ซ้อนกันแบบนี้เลยจ้ะมันก็พับกันมาตั้งแต่แรกแล้วจ้ะนี่ค่อยๆ พับผ่านพับพับพับไป ซ้อนกันไปจนถึงความหนาที่ต้องการและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การใส่ความสดชื่นนั่นเองจ้ะนี่ก็ไหลไปตามสายพานเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะ นี่แหละหน้าตาของการใส่ความสดชื่นเนี่ยแหละที่มาของทิชชู่เปียกคือเปียกจริง ๆ เปียกอย่างชุ่มเลยนะพอชุ่มจนได้ที่ก็เข้าสู่การกดให้หมาดและหลังจากนั้นก็เข้าสู่การตัดเป็นแผ่นนี่ออกมาเป็นแผ่นแล้วนะ และทีนี้เนี่ยก็นำแผ่นทั้งหมดก็เข้ามาเรียงแบบนี้เลยนี่เรียงเป็นชั้นๆๆๆๆๆๆไปหายสงสัยแล้วนะว่าทำไมหยิบมันเป็นแผ่นๆแบบนี้นี่ก็เพราะมันเรียงกันอย่างนี้นี่แหละอ่ะเข้าสู่การบรรจุกันเลยจ้ะสังเกตง่ายๆทิชชู่เปียกเนี่ย20 แผ่นก็จะเป็นสติกเกอร์เปิดปิดนะจ๊ะ50 แผ่นก็จะมีฝากันแห้งนั่นเองจ้ะนี่ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูฝากันแห้งนั่นเองนี่พอครบปริมาณก็เข้าสู่การเข้าห่อกันเลยซึ่งหลังที่บอกคือเราจะพาไปดู 50 แผ่นซึ่งมีฝากันแห้งนั่นเองจ้ะนี่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มีพี่พนักงานเช็คความเรียบร้อยแล้วก็มีการตรวจโลหะทุกห่ออาจจะถึงมือผู้บริโภคนั้นก็ไม่ใช่ว่าผลิตแล้วจะส่งออกเลยทันทีก็ต้องมีการเก็บไว้ 7 วันตรวจสอบทุกอย่างตามมาตรฐานและมีหนำซ้ำสามารถเช็คย้อนหลังได้อีกด้วยนะจ๊ะสู่การผลิตกันต่ออย่างที่บอกเราจะพาไปดูแบบฝากันผ้าแห้งซึ่งฝาตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆสามารถแกะได้และใช้เอาไปปิดนู่นปิดนี่ได้เห็นชาวเน็ตเอาฝาไปแปะปลั๊กไฟเออไอเดียดีไม่มีผิดอันนี้ทำได้ฝาปิดกันผ้าแห้งเห็นแบบนี้มันก็หนาแน่นเหมือนกันแต่ก็ไม่ยากเกินที่จะแกะนะฝากไว้อย่างหนึ่งทิชชู่เปียกถ้าแห้งก็ไม่แนะนำให้เติมน้ำทั่วไปนะจ๊ะหรือถ้ามีแอลกอฮอล์ก็ไม่แนะนำให้เช็ดหน้า และอีกอย่างหนึ่งไม่แนะนำให้ใช้กับจุดซ่อนเร้นอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้เพราะค่ากรดด่าง pH ไม่เท่ากันนั่นเองจ้ะและนี่คือโรงงานการผลิตทิชชู่เปียกนะจ๊ะสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้ะ